ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาบรรยายเรื่องการอ่านบทความวิจัยภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพวกเรานะคะนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะในวิชาสัมมนานะคะ เนื่องจากว่าการอ่านบทความวิจัยภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะต้องรู้นะคะว่าในงานนั้นทำอะไรบ้าง ถ้าเราอ่านโดยไม่ได้มีหลักอะไรอย่างเงี้ยนะ เราอ่านไปเรื่อยๆ เราเปิดพจนานุกรมคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราเอาทุกคำมารวมกันบางทีอ่านแล้วไม่รู้เรื่องนะ จะทำให้เราหลงทางว่าเรื่องนี้มันทำอะไร อ่านแล้วจะงงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นแนวทางทำให้เราเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยอ่านได้ได้รู้เรื่องได้เร็วขึ้นนะคะ คือไม่ต้องใช้เวลากับการไปเปิดพจนานุกรมศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะเกินนะคะ จะ list เฉพาะศัพท์บางคำนะคะที่จำเป็นต้องทราบนะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันเนาะ โดยทั่วไปบทความวิจัยภาษาอังกฤษจะมีองค์ประกอบทั้งหมดประมาณ ห้า ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งเราเรียกมันว่า abstract หรือบทคัดย่อเนาะ บทที่สองในส่วนที่สองเรียกว่าบทนำ introduction นะคะ ส่วนที่สามเรียกวิธีดำเนินวิจัยหรือระเบียบวิธีวิจัย ภาษาไทยก็จะใช้ประมาณสองคำนี้นะคะ ถ้าในหัวข้อภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า method บ้างหรือว่า methodology ก็ได้นะคะ ส่วนที่สี่คือผลการวิจัยหรือ results นะคะ และส่วนที่ห้าก็อาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้หรือจะแยกอีกส่วนหนึ่งก็ได้คือสรุปผลและอภิปรายผล conclusion and discussion นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละส่วนนั้นจะมีองค์ประกอบอะไรย่อยลงไปอีกนะ ถ้าเราจะอ่าน abstract นะคะ หรือบทคัดย่อให้รู้เรื่องเนี่ย ในส่วน abstract มันจะมีประมาณ สี่ หรือ ห้า องค์ประกอบหลักอีกนะ ส่วนแรกก็คืออาจจะมีเรื่องที่มาและความสำคัญของงานนะคะ มี background นะ มีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ บางส่วนก็อาจจะเริ่มที่วัตถุประสงค์งานวิจัยเลยนะคะ หรือเรียกว่า objective นะคะ ต้องแจ้งนะคะ งานวิจัยทุกชิ้นต้องมี objective แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเราเราต้อง mark นะคะว่าวัตถุประสงค์งานนั้นทำอะไรนะคะถัดจากนั้นจะเป็นระเบียบวิธีวิจัยหรือ methodology คืองานวิจัยเนี่ยทำโดยวิธีอะไรนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นผลการวิจัยนะคะ หรือว่า result ต้องบอกนะคะ และส่วนที่ห้าคือสรุปผลอภิปรายผล ในส่วน result นี่ก็คืออาจจะบอกแบบเป็นยังไม่ต้องลงรายละเอียดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทนำนะคะ บทนำของงานนี้มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนที่เป็นบทนำหรือ introduction ถ้าเราอ่านงานวิจัยเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะเขียนเรื่องของความสำคัญของงานวิจัยของที่เขาทำในภาพรวมหรือภาพกว้างๆนะคะว่า ในงานเนี้ยส่วนมากเขาไปใช้ในการทำอะไร คือประโยชน์ตรงนี้เห็นเห็นภาพกว้างเลยเหมือนมีความสำคัญใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากงานเขาจะเขียนอย่างนี้ก่อนเนาะ นั้นเราก็จะเห็นในรูปเป็นรูปภาพทางด้านขวามือก็คือส่วนมากจะเป็นสามเหลี่ยมหงายอย่างนี้นะคะ พูดมาก่อนเลยว่าภาพรวมงานของเขามีองค์ความความรู้อะไรสำคัญอะไรเอาไปใช้ทำอะไรก็คือบอกประโยชน์เกี่ยวกับงานวิจัยที่ทำนะคะ ส่วนงานวิจัยที่ตัวเองอ่าเป็นงานของ paper เนี้ยหรือว่างานเนี้ยจะอยู่ที่ส่วนล่างสุดนะคะ ก็คือจะเชื่อมโยงจากเรื่องกว้างๆนะคะ ลงมาส่วนที่ตนเองนั้นได้ทำงานก็คือสรุป แล้วก็ยังมีส่วนสรุปงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นพวกวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ เผื่อว่าคนที่สนใจอยากเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมจะได้ทราบนะคะ ว่ามีงานอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ องค์ประกอบที่สามคือวิธีดำเนินวิจัยหรือระเบียบวิธีวิจัยนะคะ ในส่วนนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดหรือ detail ว่างานเขาเริ่มต้นจะพิสูจน์อะไรทำอะไรทดลองอะไรนะคะ มีการบรรยายเขียนในเชิงบรรยายนะคะ เมื่ออ่านแล้วผู้อ่านต้องสามารถทำตามได้นะคะ replication ก็คือสามารถทำตามที่ step ที่บอกเนี่ยทำได้เหมือนกัน สามารถตรวจสอบหรือพิสูจน์ได้ด้วยนะคะ verification ก็คืองานที่ทำเนี่ยถ้าคนอื่นมาทำตามเนี่ยจะต้องทำได้เหมือนเขานะคะ และอาจจะมีการยกตัวอย่างเพิ่มเติมหรือ handout ก็คือคู่มืออธิบายเพิ่มเติม ตัวอย่างเพิ่มเติมตรงส่วนนี้นะคะ ที่เป็นวิธีระเบียบวิธีวิจัยนะคะ ส่วนที่สี่เราเรียกว่าผลการวิจัยหรือ result นะคะ ก็ต้องแสดงผลการทดลองหรือผลการวิจัยนะคะ หรือผลลัพธ์ในรูปของตารางกราฟ หรือรูปแบบอื่นที่เข้าใจง่ายนะคะทีนี้ถ้าเป็นงานวิจัยทางคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าเป็นทางสาขาพิสูจน์ก็จะต้องเป็นทฤษฎีบทอะไรที่เขาได้มาเนาะจะเป็น result ของเขาได้มาอย่างนี้งี้ หรือถ้าเป็นในคณิตศาสตร์สาขาที่เป็นประยุกต์ก็ส่วนมากจะเป็น result ในรูปตารางก็คือมีการคำนวณค่านู่นนี่นั่นมาแล้วได้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรก็จะเป็นส่วนนี้นะคะ และอย่าลืมว่าผลการวิจัยของเราจะต้องตอบคำถามงานวิจัยที่เราได้ตั้งต้นเอาไว้ด้วยนะคะมาดูส่วนที่ห้านะคะ เราเรียกว่าส่วนสรุปผลอภิปรายผลนะคะ โดยทั่วไปก็จะ overview อ่าว่า overview คือเหมือนกล่าวอีกรอบหนึ่งนะคะ อธิบายวิธีสั้นๆว่าเออจะศึกษาอะไรอะไรยังไงนะคะ เพื่อเขียนนะเมื่อเขียนสรุปผลนะคะจะต้องเสริมให้ผลลัพธ์แลดูดีขึ้น มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะ อ่าหรือถ้าเกิดงานวิจัยของเรามีข้อจำกัด ก็ควรจะแจ้งให้กับผู้อ่านทราบเขาเรียกส่วนนี้ว่า limitation ก็คืออย่างเช่นนะมันมีอะไรที่ทำ จากนี้ไม่ได้นะงานของเขา limit ตรงไหนตัวแปรเท่าไหร่นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้คือส่วนที่เป็น future research ก็คืองานวิจัยที่จะทำต่อในอนาคต นะบาง paper ก็จะเขียนให้นะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่จะอ่านต่อไปว่าเออน่าจะไปลองทำตรงนี้ตรงนี้นะ หรือบางงานวิจัยอาจจะแบบต่อยอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่าตรงเนี้ยสิ่งที่ครูอธิบายพวกเรานะคะ ก็จะทำให้เราเห็นภาพนะว่าเวลาเราไปอ่านเนี่ยเราจะได้มี แกนหลักยังไงในการพิจารณานะคะ บทความแต่ละประเภทนะคะ ก็ส่วนมากจะมีองค์ประกอบ ลักษณะนี้นะคะอ่าหลังจากที่นักศึกษาได้ฟังสไลด์ที่ครูบรรยายแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ ตั้งใจนะคะไปลองอ่านบทความภาษาอังกฤษดูนะคะ ถ้าเราอ่านได้ นะคะ เราสามารถที่จะไปต่อยอดในการอ่านงานวิจัยประเภทอื่นได้ด้วยนะคะอ่าวันนี้ก็ขออสรุปจบนะคะ การบรรยายการอ่านงานวิจัยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ